ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์บอลหรือว่าให้ทีเด็ดนะครับ1ตัวนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขี้เกียจจะไปวิเคราะห์เองหรือว่า ช่วงนี้นะกำลังดูอยู่นะว่า จะลงตัวไหนดีนะครับผมแนะนำนะมาดูคลิปวิดีโอผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้แบบจงๆมาครับ คู่ที่ผมจะเลือกในวันนี้นะครับก็จะเป็นลีกของสเปนเซกุนดาดิวิชั่นนะครับในคู่มาลาก้านะครับแล้วก็เตเนริเฟ่นะครับในหน้าเว็บที่ผมจะแทงนะครับก็จะเปิดออกมาทั้งหมด2ราคานะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมา แทงทีหลังแล้วกันแต่ ที่สำคัญนะครับเราจะไปวิเคราะห์กันก่อนเลยนะครับ อ่ะ ผมจะเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่า สถิติหรือว่าอะไรนะครับ ย้อนหลังนะทั้งหมดนะครับผมจะดึงมาจากหน้าบ้านผลบอลนะครับจะเป็นสถิตินะครับ5นัดหลังสุดนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูก่อนเลยแล้วกันนะครับในเจ้าบ้านนะครับมาลาก้านะสถิติย้อนหลังนะครับ5นัดหลังก็จะชนะมาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับเป็นสถิติรวมนะไม่ว่าจะเย่าหรือว่าเยือนนะครับ ก็จะแพ้มา2นะครับชนะ2เสมอ1นะครับโดยนัดที่ชนะนะครับก็จะชนะนะครับเรอัลโซซิดัสนะครับ2-1แล้วก็ชนะรูโก้นะครับมา1-0นะครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ให้กับ คาทาเกน่านะครับ3-1นะโดยนัดนี้นะครับก็ไปแพ้นอกบ้านนะครับแล้วก็นัดที่แพ้อีก1นัดนะครับก็จะเป็น นัดที่เตะกับเรอัลโอเบียโดนะครับ2-1นัดนี้ก็ไปเยือนเหมือนกันนะครับ แล้วนัดที่ไปเสมอนะครับกับ ฮูเอสกานะครับก็เสมอกัน0-0นะครับนัดนี้ก็ไปเยือนเช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ในทางคู่ของเตเนริเฟ่นะครับ สถิติ5นัดย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเหย้าหรือว่าเยือนนะครับก็ จะเป็น เตเนริเฟ่นะครับชนะมาทั้งหมด3ครั้งนะครับแพ้แค่1นะครับแล้วก็เสมอ1นะครับ โดยนัดที่ เตะชนะนะครับก็จะ ชนะในบ้านของตัวเองนะครับ สัดส่วนใหญ่นะก็ นัด ที่เตะกับคิโรนานะครับก็ชนะมา2-1นะครับแล้วก็ชนะอีก1นัดนะครับก็เตะในบ้านของตัวเองเหมือนกันนะครับโดยชนะนะครับบูโก้ CS นะครับมา4ลูกเลยนะครับแล้วก็นัดที่ไปชนะอีก1นัดนะครับแต่นัดนี้เป็นนัดเหย้า ไปเย่านะครับก็จะเป็น เลกาเนสนะครับที่ชนะ 1-2 นะครับ แล้วนัดที่ไปเสมอนะครับก็จะเป็นUD อิมบัสซานะครับ อิมบิซ่านะ ต้องอ่านผิดก็ต้องขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับคู่นี้นะครับก็ไปเสมอกันนะครับ 0-0 นะแต่คู่ที่แพ้นะครับก็จะแพ้ให้เออิบานะครับแพ้ขาบ้าน 1-0 1 ลูกนะครับแต่ก็พูดไม่ได้ครับเพราะว่าเออิบานะครับก็ ถือว่า เป็นหัวตารางเหมือนกันนะครับ มาครับมาดูสถิติย้อนหลัง 5 นัดนะครับ ที่เคยเตะกันมาของทั้ง2คู่นะครับที่เคยพบปะกันมานะก็จะเป็น เตเนริเฟ่นะครับส่วนมากก็จะเป็นเตเนริเฟ่ที่เอาชนะไปได้นะครับเตเนริเฟ่ชนะ3เสมอ1จาก4เกมหลังนะครับ แล้วก็ จะบอกได้เลยนะครับว่านัดที่เตะกันนะครับก็5นัดหลังสุดนะครับก็ จะเป็นเตเนริเฟ่นะที่ชนะซะส่วนใหญ่แล้วก็เสมอแล้วก็แพ้นะครับ แต่ผมว่านะด้านหลังๆนะครับเตเนริเฟ่นะเตะขาดแล้วก็ชนะมามากกว่านะครับผมว่า เทใจไปทางเตเนริเฟ่เลยนะครับนัดนี้ครับมาเยือนนะครับราคาก็เปิดออกมาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ หรือว่าจะเป็นคะแนนในอันดับตารางนะครับก็เตะไปทั้งหมด15นัดเหมือนกันนะครับแล้วก็แต้มนะของเตเนริเฟ่นะครับอยู่ที่27แต้มนะครับมาราก้าอยู่ที่20แต้มครับแต่ก็มาราก้านะครับผมว่านะต้องการขึ้นรั้งอันดับ10ตาราง อันดับ10ในตารางแน่นอนนะครับผมว่าวันนี้นะมาลาก้านะครับก็ ต้อง เหนื่อยกันสักนิดนึงแหละนะครับแต่เตเนริเฟ่นะครับผมยังเชียร์อยู่นะ ในถ้าเป็นสถิตินะครับในการที่เราจะ มาทำกำไรกับมันนะครับผมว่า เตเนริเฟ่นะครับยังมีสิทธิ์ที่จะได้กำไรนะครับ ผมจะขอลงไปที่ราคา เสมอแล้วกันนะครับราคาน้ำถือว่าดีใช้ได้ครับราคานะครับอยู่ที่ 0.95 นะครับเป็นราคาน้ำแดงด้วยนะ ก็วางไปเลยครับ500 บาทนะครับแล้วกดยืนยันไปเลย ใครนะครับที่ชอบนะครับในการวิเคราะห์ของผมนะครับหรือว่าใครที่อยากจะติดตามผมนะครับก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์มาได้เลยที่ @tdet188 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับไม่งั้นจะค้นหาไม่เจอนะ สำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวร่ำลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่ในคู่อะไรก็ติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีครับผม